ซิลดูชุดเขาสิสวยไหม
โห เขาอยากใส่บ้างอ่ะ เดี๋ยวเขาไปขอให้พ่อซื้อให้ดีกว่า สวยอ่ะ วิวี่ พ่อซื้อให้หนูหน่อยนะ หนูเห็นวิวี่ใส่แล้วหนูก็อยากใส่บ้างอ่ะ
เดือดร้อนพ่ออีกแล้วเนี่ย ทั้งปีกนางฟ้าทั้งชุดมันอ่ะ700 บาทเลยนะ
นะพ่อ พ่อไม่อยากให้หนูสวยๆเหมือนวิวี่หรอ
แค่นี้ก็สวยจะตายอยู่แล้วจะสวยขนาดไหนเนี่ย
โหพ่ออะ
เอาชุดสไปเดอร์แมนไปก่อนได้ไหมอะลูกแค่200 บาทเองเนาะ
พ่อคิดได้ไงอ่ะหนูเป็นผู้หญิงนะ ผู้หญิงสวยๆเขาต้องใส่ชุดนางฟ้าดิพ่อ
ซิล ฟังพ่อนะ พ่อไม่ได้มีเงินเยอะเหมือนคนอื่นเขา ถ้าซิลอยากได้ชุดนี้อ่ะพ่อต้องทำงานตั้งนานเลยนะกว่าจะซื้อให้ซิลได้อ่ะ อยากได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าอยากได้จริงๆอ่ะก็ต้องช่วยพ่อทำงานนะแล้วเก็บเงินไปซื้อเอารู้เปล่า พ่อให้ค่าแรงครั้งละ20 บาทเก็บจนครบ700 บาทก่อนแล้วพ่อซื้อให้700 บาท ก็ต้องทำงาน35 ครั้งอ่ะ
โหพ่อหนูไม่เอาแล้วก็ได้
เฮ้ยหัวไม่ต้องเดี๋ยวผมพ่อเสียทรง
เอ้า พ่อเสร็จแล้ว
ลงหน่อยลงหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบาเบาเบา หักเงินค่าแก้ว30 บาท
15 16 17 18 19 20 21 22 23 21 22 23
ว่าแล้ว เก็บเงินได้ยังไม่ทันครบเลยแอบเอาไปซื้อขนมอีกแล้วเนี่ย ซิล ซิล มาทำอะไรตรงนี้ลูก ไปซิล กลับบ้าน แอบเอาเงินเก็บไปทำอะไรมา เอาเงินออกมาใช้แบบเนี้ยแล้วจะซื้อชุดนางฟ้าได้เหรอ แอบเอาเงินไปซื้อลูกชิ้นให้ยายเหรอ
ค่ะ
แล้วไม่อยากได้แล้วเหรอชุดนางฟ้า
พ่อ ถ้าพ่อแก่ไปแล้วพ่อทำงานไม่ได้อะ พ่อจะไม่มีข้าวกินใช่ไหม พ่อก็ต้องทำงานตั้งเยอะกว่าจะซื้อข้าวได้ หนูเอาเงินให้พ่อก็ได้
เก่งจริงๆเลยนะลูกพ่อเนี่ย ชุดนางฟ้าไม่ต้องใส่ก็ได้แล้วมั้ง ต่อให้ลูกพ่อไม่ต้องใส่ชุดนางฟ้าแต่ว่านางฟ้าก็อยู่ตรงนี้แล้ว เป็นนางฟ้าใจดีที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็ยังสงสารพ่อด้วย แต่คราวหน้าอย่าออกไปคุยกับคนแปลกหน้าอย่างนี้อีกนะ ถ้าเกิดเขาเป็นคนไม่ดีมาจับนางฟ้าพ่อไปพ่อจะทำยังไงเนี่ย ถ้าเห็นยายเขาน่าสงสารน่ะและอยากจะช่วยยายเขาอ่ะก็มาบอกพ่อรู้เปล่าเดี๋ยวพ่อพาไป
ค่ะ
เก่งจริงๆเลยนะลูกพ่อเนี่ย กอดหน่อยเร็ว
เย้ หลังจากนั้นพ่อก็ยังซื้อชุดนางฟ้าให้หนูอยู่ดี แต่หนูก็ไม่ลืมที่พ่อสอนไว้ ว่าการช่วยเหลือผู้อื่นก็ทำให้เราเป็นนางฟ้าได้เหมือนกัน แต่ยังไงหนูก็อยากใส่ชุดนางฟ้านะ DING DONG DAD